วันพุธแล้วมา training กัน Wednesday Training
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมในรายการ Wednesday Training เพื่อนๆจำ EP แรกได้ไหมที่ผมเชิญเพื่อนๆมารับ Software AI Deep Learning ฟรี 1 ปี พร้อมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน มีเพื่อนๆเนี่ยสนใจและกรอกข้อมูลมาเป็นจำนวนมาก วันนี้เราเลยเชิญมาทั้งหมด 5 บริษัท 10 ท่าน และเราได้แจก Software License ฟรี AI Deep Learning ฟรี 10 License เป็นมูลค่า 1 ล้านบาท เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศร่วมกัน และไปสัมภาษณ์ดูว่าเขาเนี่ยได้รับอะไรไปในงาน training บ้าง ไปกัน
รวมไปถึงมันก็จะมีตัวที่รองรับเซนเซอร์ที่แตกต่างกันด้วยก็ขึ้นอยู่กับตัวกล้อง รวมไปถึงเซนเซอร์ max ของเลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ตัวนี้จะรองรับเซนเซอร์ของกล้องโฟกัสได้ระยะหรือว่าภาพของชิ้นงานที่ต้องการค่ะที่ค่อนข้างหลากหลายรวมไปถึงระยะติดตั้งด้วย ล็อกแน่นกว่า CCD ปกติเพื่อให้ ก็คือภาพที่ได้มันคือจะสว่างแต่ว่าถ้าเราปรับแคบลง แสดงว่าอันนี้ก็คือการปิดรับแสงแสงมันก็จะเข้าได้น้อยลง
ก็เป็น library ของตัว tool ที่ใช้ในการ วัดระยะต่างๆ แล้วทำการ run ทันทีครับ
อันนี้สามารถเช็คได้รูปนี้นะครับ
ในตรงไหนอ่ะ เพราะเมื่อกี้เราจะได้เป็น full กราฟกระดาษทั้งแผ่นเลยครับทั้งรูปภาพเลยครับ
จากโปรเจกต์นี้ใช่ไหม ใช้งานได้แล้วเนี่ย
ในส่วนของ result code ก็จะมี type code บอกครับ โค้ดแล้วก็เป็นตัว string ให้โค้ดอ่านได้สีขาวหรือสีดำเราสามารถเลือกเป็น any ก็ได้หรือเลือกเป็นเฉพาะ
Speed ตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า
ถ่ายภาพทีละเส้นมารวมกันประกอบเป็นภาพ
ก็คือการ test run ของไอสแกนคือ ขีดความสามารถสูงสุดสามารถรองรับได้สูงสุด 16
สวัสดีครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้ที่มาอบรมกัน วันนี้ซอฟต์แวร์ที่มาอบรมเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ใช้งานง่ายครับแล้วก็ ครอบคลุมแทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างโมเดลนะครับการ train รูปแบบ AI เพราะว่าช่วงนี้เทรน AI ก็ กำลังพัฒนาแล้วก็มาแรง ในช่วงนี้ครับผม
จะเป็นไงบ้างครับ AI train ง่ายไหม
ใช้งานง่ายครับเพราะว่าเป็นการลากวางของบล็อกนะครับก็ ถือว่าโปรแกรมเนี้ยใช้งานง่ายแล้วก็มีความครอบคลุมแต่ว่าอาจจะต้องพัฒนาเพิ่ม สักเล็กน้อยอะครับ
คุณครูผู้สอนสอนเป็นไงบ้างครับ
สอนดีครับเข้าใจเลยครับผม
โอเคขอบคุณครับ วันนี้เนี่ย ที่มาอบรมเนี่ยโปรแกรม AI Deep Learning เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าถือว่าเป็นความรู้ใหม่ในส่วนหนึ่งนะคะที่เอาไปใช้แล้วก็ ส่วนตัวคือ รู้สึกว่ามันได้เอาไปพัฒนา ของงานที่จะทำอยู่ณปัจจุบัน
โอเค AI Deep Learning เนี่ยใช้งานง่ายไหม
ถือว่าง่ายนะคะทำให้ไม่มีความซับซ้อนแล้วก็ ดึงไปใช้งานได้โดยที่ไม่ต้อง วางแผนอะไรมากมาย
คุณครูผู้สอนเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะใช้ได้เลย
โอเคขอบคุณครับ
ภาษาคุยง่ายดี
อ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้เนี่ยที่มาอบรมโปรแกรม Software AI Deep Learning เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ก็ โอเคเลยครับโปรแกรมก็น่าสนใจมากแล้วก็ใช้งานไม่ยุ่งยากใช้งานง่ายแล้วก็ได้เรียนรู้ฟังก์ชันเพิ่มเติมใหม่ๆที่ไม่เคยใช้มาก่อน ครับผม
โอเคและ AI เนี่ย Deep Learning เนี่ยที่มันเป็น Software MVT เป็นไงบ้างครับ
ของอันนี้ก็น่าสนใจมากครับรู้สึกว่าน่าเอาไปใช้กับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ได้นำกระบวนการของ AI ได้เข้ามาใช้งานด้วยก็รู้สึก
โอเคคุณครูผู้สอนเป็นไงบ้างครับ
ก็สอนแบบเข้าใจง่ายครับแล้วก็สนุกที่อบรมก็ โอเคเลย
โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับวันนี้ Software AI Deep Learning ที่มาอบรมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
โอ้โฮก็จากที่ลองใช้มานะครับรู้สึกว่าโปรแกรมค่อนข้างใช้งานง่ายแล้วก็เรียนรู้ได้ไว
อืม
แล้ววิธีการ setting เนี่ยครับค่อนข้างสะดวกมากเลยคำศัพท์ก็โอเคครับ
โอเคแล้วก็ Software MVT เนี่ย Deep Learning เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของ Software Deep Learning นะครับก็ จากที่ลองมาก็ ค่อนข้างสะดวกนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลา training หน่อยนิดหนึ่งเนื่องจากว่าโปรแกรมเนี่ยมัน
อืม
ยังค่อนข้างใหม่แล้วก็มันจะเวลาในการ
อืม
setting เนี่ยค่อนข้างนาน
มันขึ้นอยู่กับ GPU ใช่ไหม
ใช่ครับ GPU อาจจะสำคัญมากในการใช้งานระบบตัวนี้
อ่า ถ้า GPU แรงก็
นะครับ
training เร็ว
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วคุณครูผู้สอนนะครับ
อ่าผู้คุณครูผู้สอน ก็สามารถถ่ายทอดความรู้ได้ดีครับ
อืม
เข้าใจง่ายแล้วก็รวดเร็วดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับโอเคครับจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ผมยืนอยู่กับ ทาง partner ที่ร่วมกันจัดงานนะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าและขอบคุณกับ partner ด้วยนะครับแล้วก็มีบริษัท VST
ขอบคุณค่ะ
บริษัท LINX และก็บริษัท WJ รวมถึง iRAYPLE Today thank you very much for 10 Software AI Deep Learning Dongle
เดี๋ยวคำ
Thank you very much
ขอบคุณครับ
โอเคครับ แล้วก็ผมจะต้องขอบคุณบริษัท LINX และ VST เนี้ยด้วยที่ช่วยสนับสนุนอาหารกลางวันและพักเบรกรวมถึงคุณจุที่ช่วยประสานงานให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ยังไงถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญก็คือเราจะมีAI Software AI Deep Learning ฟรี 1 ปีให้ใช้งานฟรีๆเลยค่ะ ยังไงก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมลงทะเบียนลิงก์ด้านล่างนะ
ขอบคุณค่ะ